สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึก เหรียญลาภผลพูลทวีของหลวงปู่ชอบฐานสโมวัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมนตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างอย่างสวยงามนะครับผมรูปลักษณ์เหมือนกับหลวงปู่จริงๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมที่บอกว่าเหรียญสร้างได้อย่างเหมือนรูป หลวงปู่จริงๆครับผมเห็นไหมฮะ ดูรูปหน้าของหลวงปู่นะครับผมเป็นประติมากรรมนูนต่ำนะครับผมฝีมือช่างระดับชั้นครูเลยนะครับผมถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบกว่าปีหรือสามสิบปีที่แล้วนะครับผมจะหาผู้ที่แกะแบบพิมพ์ได้สวยอย่างนี้ก็ต้องเป็นฝีมือหรือว่าผลงานของกองกษาปณ์เท่านั้นนะครับผม นี่ฮะ เหมือนหลวงปู่จริงๆครับผมแล้วก็ที่บอกว่าเป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับผมนี่ฮะ พลิก มาด้านข้างนะครับผมนี่ฮะเหมือนกับเหรียญเงินที่เรา ใช้กันอยู่เลยนะครับผมจะมีการ ตอก เป็นลักษณะคล้ายๆกับเหรียญกระสาบเหรียญเงินที่ใช้กันอยู่โดยทั่วไปเลยนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ลักษณะ ผินข้างครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือด้านหน้าเขียนหลวงปู่ชอบนะครับผมฐานสโม ครับผม ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับผมที่มาของชื่อเหรียญรุ่นนี้อยู่ใต้อัฐบริขารนะครับผมเขียนว่าลาภผลพูลทวีนะครับผมเป็นคำมงคลที่ใช้ในวัตถุมงคล ในสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานหลายๆหลายๆองค์นะครับผม นี่ครับ วัดป่าโคกมน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับผม ด้านล่างสุดเป็นศักราชที่สร้างนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหกนะครับผมขนาดของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมถ้าเทียบกับเหรียญ กระสาบ ที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนี่ก็ เท่าๆกับเหรียญสิบบาทนะครับผมที่เป็นเหรียญ สิบแกนทองเหลืองของรัชกาลที่เก้านะครับผมขนาดเหรียญจะเท่ากันเลยนะครับผม นี่ฮะ ราคาเช่าหากันในท้องตลาดนี่ครับก็ไม่สูงมากด้วยนะครับผมเนื้อทองแดงอย่างนี้ยังอยู่ที่หลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมอย่างเนื้อเงินก็พันกว่าบาทนะครับ เนื้อทองคำนี่ก็อาจจะแพงหน่อยนะครับผมเพราะว่า ปริมาณการสร้าง ไม่น่าจะเยอะนะครับผม ถ้าเทียบกับวัตถุมงคล ในยุคปัจจุบันนะครับผมราคาของเหรียญเก่าระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยครับผม ฟังดูแล้วก็น่าตกใจนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยพอๆกันเลยนะครับผมอย่างในเหรียญเนื้อ ล่างๆนะครับผมเหรียญพื้นๆพวกเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองเนื้อฝาบาทอัลปาก้าทั่วๆไปนะครับผมเหรียญในยุคปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองถึงสามร้อย บาทนะครับผมราคาเช่าหาเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นนี้นะครับผมในเนื้อทองแดงก็ประมาณกันครับ ไม่ต่างกันมากบางทีนี่ถ้า ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับผมที่มีการโปรโมทกันดีๆเนี่ยแพงกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับผม อันนี้เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ระดับตำนานนะครับผมหลวงปู่ชอบนะครับ ก็นำมาแนะนำอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมในจำนวน หลากหลายรุ่นเหรียญของ หลวงปู่ชอบนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ